ฟังเรื่องจริงจากพระสงฆ์ที่เผยอีกด้านของความเป็นมนุษย์ ในรายการพระทอล์ก Podcast Thai PBS Podcast VIPA และมนุษย์ต่างวัย ร่วมกับสวนโมกข์กรุงเทพค่ะ เปิดตัวพระทอล์ก Podcast รายการที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงจากพระสงฆ์ภิกษุณีและแม่ชี เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าพระก็คือมนุษย์ที่เลือกเส้นทางการบวชเพื่อฝึกฝนและพัฒนาตนเองค่ะ
มนุษย์เนี่ยมันมีสัญชาตญาณราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นแน่นอนเป็นพระก็เกิด
แรกไม่ออกจากกุฏิเลยตอนกลางคืนตอนนั้นน่ะมันเหมือนเรามีมโนภาพเสียงตีผนังเสียงเคาะประตูเสียงเหมือนคนเดินรอบกุฏิ
อยู่กับตัวเองไม่ได้เลยอะครับมันเร่าร้อนตลอดเวลาเรียกได้ว่าถ้ามีปืนยิงคนฆ่าคนตายได้เลย
ฮะ
เราทำงานแยกขยะโอ้ยหลายครั้งอาตมาก็โมโหหงุดหงิดแต่เราจะเห็นเลยว่าไอ้ขยะที่เกิดขึ้นเนี่ยคือขยะข้างในใจที่เรายังไม่เคลียร์
จะมีข่าว พระเสียหายหายพระอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
พระดีๆเหลือน้อยลงไปทุกทีเราเองก็เหมือนกันถ้าเราไม่ระวังเราก็อาจจะพลั้งพลาดอย่างเขา เขาเป็นบทเรียนที่เตือนใจเราว่าอย่าประมาท
วัดเนี่ยมันเป็นแค่บ้านเล็กที่หนึ่งในชุมชน แต่บทบาทมันคือมันเป็นศูนย์รวมคน
คนที่จะเป็นภิกษุณีเนี่ยคุณจะทำให้ใครเขายอมรับได้หากคุณไม่ยอมรับตัวคุณเองก่อน
ติดตามรายการพระทอล์ก Podcast ได้นะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะที่เว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com ค่ะ หรือฟังผ่าน Application Thai PBS Podcast หรือ Podcast ในช่องทางต่างๆ ที่คุณกำลังรับฟังอยู่ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามกันได้กับ Podcast Review ค่ะ